ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวแท้งก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไปสู้ก็เสียเวลาเปล่า โดนคนอื่นมารอ last score แน่นอนครับ
ใจตัวเอง
ทำไรอะทำไรอะ
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในช่อง NEWLEGEND นะครับ คลิปนี้เราอยู่กันในเกม T3 Arena นะครับ เป็นเกมที่ทำให้ผมนั้นได้ฉายแสงแน่นอน เพราะอะไรนั่นเหรอ คนดูนึกในใจบอกกูรู้ตั้งแต่ปกคลิปและไอ้ซัด
อะไร
คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการเล่น Ruby เป็นตัวละครที่เล่นง่ายสุดๆ แต่เอ๊ะทำไมความยากในการเล่นถึงเป็น4ดาวกันล่ะ เราจะมาไขคำตอบกันในคลิปนี้เลย เริ่มจากการอธิบาย skill แบบเข้าใจง่ายๆกันเลยดีกว่า skill อาวุธ การ์ดพลังงาน โจมตีโดยการปาไพ่3ใบ ความโกงนี้อยู่ที่ระยะไม่จำกัด เป้าตรง 100% แม่นยำสุดๆ ต่อไปเป็น skill ทั่วไป คือการปล่อย barrier เวทมนต์ไปข้างหน้า 3 ชิ้น เคลื่อนที่อย่างช้าๆ เดินหลบหลัง barrier ทุกอัน นี่แหละครับ คือความโกง สามารถ spam barrier ได้เรื่อยๆเลย skill ultimate คือ missile สะกดรอย เมื่อเปิดใช้งาน missile จะพุ่งเข้าหาศัตรูที่เราเล็งไพ่โดนเป็นอันดับแรกเลยครับ ส่วน skill สุดท้าย barrier เหนี่ยวนำเป็น passive สุดโกง เมื่อเราอยู่ใกล้ barrier เราจะได้ลด damage ถึง 10% ทำให้ถึกยิ่งขึ้น skill นี้ผมยังไม่มีเพราะต้องได้จากการเปิดกล่องหรือซื้อในร้านค้าเท่านั้นครับ เอาล่ะเดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดู 3 โหมดนะครับ โหมดแรกผมจะเล่นเป็นพิชิตคริสตัลด่านสถานีปลายทางนะครับ เนื่องจาก rank สูงหาห้องนานเดี๋ยวผมตัดไปตอนเจอห้องเลยละกัน
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
โอ้ตานี้ผมถือว่าชิลมากเลยนะครับ เพราะอีกฝั่งเนี่ย damage น้อยมาก Ruby อย่างชอบอะ ไปดูกันเลยดีกว่า ก็เปิดเกมมานะครับ ก็ดันไปเลยครับ เวลาเจอศัตรูก็พยายามกาง barrier ครับ แล้วก็หลบหลัง barrier เล่นอย่างง่ายครับ ไม่ยากเลย แต่ความยากของตัวนี้มันก็คือ เราต้องหลบหลัง barrier ให้ได้ครบนะครับ มันจะคุ้มมากๆ แล้วเราจะได้ spam barrier ได้เรื่อยๆครับ นี่ครับผมจะเล่นแค่ตรงกลางแล้วก็ซ้ายนะครับ เพราะอะไรนะเหรอ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันแบบเป็นที่แคบแล้วก็สามารถถอยหลังเก็บเลือดได้ด้วย นะครับ แล้วก็ดันไป ตอนต้นเกมเนี่ยแต้มมันยังไม่คูณนะครับ ก็ดันไปชิวๆครับ ยังไงแต้มก็ลดไม่มากอยู่แล้ว ถ้าไม่มีเพื่อนช่วยซับเนี่ยก็ถอยนะครับ แล้วก็ไปเก็บเลือด รอเพื่อนมาเติมนะครับ เห็นไหมครับ เล่นง่ายมากๆ แล้วเราก็ดันแต้มต่อไปเรื่อยๆครับ หลบหลังบาเรียไป แล้วก็กางโล่ได้อีกครับ นี่ครับคือการสแปมโล่ สรุปจะเรียกโล่หรือบาเรียวะเนี่ย ชิวๆครับ ชิวๆ ไม่ชิว
อะไร
เฮ้ย มาทำอะไรจ้าน้องสาว นี่ครับ ถ้าปาโดนหัว damage จะแรงมากเลย ก็คือ damage ขีนั่นแหละครับ นะครับ ยิงโล่ก็ไม่เข้าเลย เพราะตัวนี้มันเป็น defense โจมตีเบา ถ้าเรารู้สึกว่าสู้ไม่ได้ก็กด ulti ไปเลยครับ แล้วก็พยายามเก็บเลือดด้วยนะครับ ครับ เห็นไหมครับ อีกฝ่ายสู้เราไม่ได้เลย เพราะว่าถึงจะอัพเวล 9 ก็สู้เราไม่ได้ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวรูบี้เนี่ยไม่แพ้ใครเลยนะครับ นอกจากว่าหลังจากนี้จะโดน nerf เพราะ barrier มันสามารถกัน skill ได้หมดเลยนะครับ เพราะตอนนี้มันแต้ม ลดคูณ 4 แล้วนะครับ ก่อนที่เราจะดันบ้านเนี่ย ต้องรีบกันบ้านครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะ แพ้เอาครับ นี่ครับ ตัวเราเข้าระยะประชิดเนี่ย damage แรงอยู่แล้ว นี่ครับกันบ้านก่อนครับ ยังไง เนี่ยครับ อีกฝ่ายเขาเริ่มร้อนรนแล้ว รีบมาตีบ้านไม่สนใจบ้านตัวเองเลย เพราะว่าเวลามันใกล้จะหมดแล้วครับ
ทำไรอะทำไรอะ
นี่ไม่เข้าเลย เรามี ulti ก็กดไปเลยครับ เห็นไหมครับว่ามัน แต้มลดอย่างรวดเร็ว และเราก็ชนะแบบชิวๆครับ จริงๆมันก็ไม่ชิลมากนะครับ เล่น safe safe แล้วก็ ดันบ้านช่วงเวลาสุดท้าย นี่ครับ บวก3 จริงๆโหมดอื่นก็บวก3นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่นทีม deathmatch ต่อกันเลยครับ ไปดูกันเลย โอ้โห เหมือนเดิมเลยครับ ชิวๆครับตานี้ ยังไงแต้มก็บวก3แน่นอนครับ
ทยานเวหา
ไม่เกี่ยวกับเล่นเก่งหรือว่าอะไรนะครับ มันเป็นตัวชนะทางอยู่แล้ว แต่ตั้งแต่เล่นมาเนี่ย ผมรู้สึกว่าผมแพ้ทางกอเรียตัวเดียวเลยนะครับ คือมันยิงโล่แตกไวมาก ถ้าแบบว่าอยู่ระยะประชิดผมสู้ไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ
เพื่อภาระทีม
นี่ครับ กลางโล่ไป หลบครับ แล้วก็กลับมาปา ครับ แล้วเราก็กลับมาสร้างโล่ แล้วก็กลับมาปานะครับ
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอล โอ้หลอกดีมาก
ถึงแม้เขากดอติก็เบาอยู่ครับ
โอ้ยโดนอะไรดูไม่ทัน ไปอย่าขวาง
นะครับ สู้อย่างง่ายอ่ะ ถ้าไม่ชนะนี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ
ไปเกิดใหม่ไป
หายตัว <laughs> หายตัวหายตัวไปแล้ว
อ้าวโยนแล้วครับ โยนแล้วครับ ยืนนิ่ง ยืนนิ่ง ครับ ก็จบไปนะครับ ชิวๆจ้า บวก3แต้มเหมือนเดิมนะครับ ก็ต่อไปก็จะไปเล่นด่าน Deathmatch กันนะครับ โอ้ชิวเหมือนเดิมครับ ตัว DPS แต่เจอกอเรีย เราก็จะไม่สู้กับกอเรียครับ เปิดมาครับ เจอตัวแทงก่อนเลย จริงๆเราก็ไม่ควรเอาแทงนะครับ เพราะว่ามันเสียเวลา เดี๋ยวคนอื่นจะมารอลาด เห็นข้างหลังไหมครับ เขาเริ่มมารอลาดแล้ว แต่ดีนะครับ ที่ผมเก็บไปก่อน แล้วก็มาเก็บเลือดครับ ดูมุมขวานะครับ
ไอ้ส้นตีนเดี๋ยวมึงโดนกูแน่ไอ้เด็กเหี้ย
โดนกูแน่ แล้วเราก็เดินขอบสนามเอานะครับ เพราะมันจะเป็นที่แคบ แล้วก็เผือกเรื่องชาวบ้านไปเรื่อยนะครับ เขาสู้กันแล้วก็เผือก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  อยู่ใกล้เลือดไว้ครับ พยายามส่องคนตลอดเวลานะครับ ไม่มีคนเลยฮะ ก็ถือว่าเรา safe นะครับ นี่เราเจอตัวแท้งเราก็ไม่ต้องไปยุ่งด้วยครับ กอเลีย นี่กอเลียน่าจะยังอัพไม่เต็มนะครับ สกาดี้ อุ้ยจะตายแล้วครับ ฝั่งเขาเหรอ ฝั่งเรานี่แหละ
โอ้ชิต
โอ้โห หนีก็เจออีก เก็บไปก่อนเลยครับ เปิด ulti ไปเลย
ไอ้
อะไร
เกิดใหม่ไป นี่ครับ เช็คมุมขวาเราได้เปรียบ เพราะว่าตัวละครอยู่เยื้องซ้ายนิดๆครับ เราก็เดินขอบสนามเหมือนเดิมครับ ตอนนี้เราไปเช็คบนก่อนครับ เพราะเราไม่ค่อยเจอคนเลย ไป นิ่มๆจ้าเอ้ยอย่าหนีดิ เฮ้ยไอ้ส้นตีน
เฮ้ยฉันพยายามแทบตายทำเหี้ยอะไร S S ยับยับเฮ้ยมึงสู้กูไม่ได้หรอก
โอ้ยอะไรเนี่ย
อย่าพยายามเลยเฮ้ยอย่าตบหน้าเฮ้ย S S ยับยับยับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
S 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 ยับยับยับ
โอ้ย
ตายซะไอ้สัตว์ S แกขัดขวางฉันตลอดเลยเฮ้ยมึงสู้กูไม่ได้หรอก
ถ้าเพื่อนๆเห็นตัวแท้งก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ไปสู้ก็เสียเวลาเปล่า โดนคนอื่นมารอล้าสกอร์แน่นอนครับ
อะไร
ลืมที่ผมพูดตะกี้ไปแล้วกันนะครับ ความจริงแล้วก็คือการเล่นโหมด Deathmatch เนี่ย เราต้องเผือกครับ เผือกให้สุด และพยายามเล่นอยู่ใกล้ที่เพิ่มเลือดนะครับ จะทำให้เราได้เปรียบใครสู้อยู่ตรงไหนรีบไปรอลัดแต้มเลย แล้วเราก็โซนเดินขอบสนามและที่แคบครับ รูบี้จะเล่นง่ายมาก อ้อลืมตัวแท้งมันไม่ค่อยมี damage นะครับ ถ้าเห็นใครสู้กับตัวแท้งก็แนะนำไปรอลัดได้เลย นี่ครับ ก็ได้ไปแล้ว1ตัว เหลืออีกตัวเดียวเท่านั้นก็จะได้ที่1แล้วครับ หวานๆกันไป ได้แต้มบวก5นะครับ แล้วเพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ ว่าแรงสูงถ้าได้อันดับ6ใน Deathmatch เนี่ย แต้มจะลบเท่าไหร่ไปดูกันเลย ลบขนาดนี้ไม่ควรได้ที่6เลยนะครับ เอาล่ะ จบคลิปแล้วผมอยากให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดซับให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ วู้